ต่อไปข้างหน้าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรผมก็ไม่รับรองผมรับรองไม่ได้เมื่อเขาจะมาอย่างไรอีกผมก็ไม่มีด้านไหนแล้วและคิดว่าถ้าสู้กับเขาแล้วก็คงตายหมดถ้าจะสู้ให้แหลกมันก็แหลกหมดถ้าไม่เซ็นก็หมายความว่าชิบหายกันไป ถ้ารวมกันแล้วญี่ปุ่นชิบหายเราก็ชิบหายหรือถ้าญี่ปุ่นดีเราอาจชิบหายก็ได้หรือถ้าญี่ปุ่นดีเราอาจดีก็ได้ไปในทางนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้เป็นคำกล่าวของจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งพิเศษความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสงครามโลกครั้งที่สองนั้นคงไม่สามารถตัดตอนเวลาจากการขอผ่านแดนของกองทัพญี่ปุ่นในช่วงปลายปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้การเปลี่ยนแปลงการปกครองที่นำโดยคณะราษฎรในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ผลที่ตามมาก็คือการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างส่วนบนที่สยามมีรัฐบาลใหม่ จนกระทั่งในเดือนธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด รัฐบาลที่นำโดยพลตรีหลวงพิบูลสงครามและมีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศในเดือนมกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หรือที่เรียกกันในทางรัฐศาสตร์ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของระบอบพิบูลหนึ่งขณะที่วิกฤตเศรษฐกิจโลกกำลังก่อตัวขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นกองทหารญี่ปุ่นได้บุกเข้ายึดคาบสมุทรชานตุงของจีนและตามมาด้วยเหตุระเบิดในแมนจูเรีย ต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นายกรัฐมนตรีฮามากุชิก็ถูกลอบสังหารที่สถานีรถไฟโตเกียวและในปีเดียวกันนี้เองจอมพลเจียงไคเชกได้เปิดยุทธการขนาดใหญ่ครั้งแรกเพื่อกวาดล้างพรรคคอมมิวนิสต์จีน และต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด กองทหารกวางตุ้งของญี่ปุ่นก็รุกเข้าไปในแมนจูเรีย และต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ก็ได้มีการสถาปนาสาธารณรัฐแมนจูกัวขึ้น ในอีกซีกโลกหนึ่งของโลกสถานการณ์ในยุโรปหลังจากต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเยอรมนีในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ได้เริ่มเห็นการเติบโตของพรรคนาซีส่วนในอิตาลีนั้นพรรคฟาสซิสต์ของมุสโสลินีเติบโตอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง เช่นเดียวกับในสเปนที่พรรคฝ่ายขวาหรือพรรคชาตินิยมก็มีบทบาทมากขึ้นพร้อมๆกับความขัดแย้งทางการเมืองภายในก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนอาจกล่าวได้ว่าการเมืองในยุโรปมีความผันผวนยิ่งนักสภาพแวดล้อมการเมืองระหว่างประเทศทั้งในยุโรปและเอเชียเช่นนี้ท้าทายรัฐบาลใหม่ของสยามเป็นอย่างยิ่งเพราะความขัดแย้งไม่ว่าจะในยุโรปหรือเอเชียก็ตามขยายตัวมากขึ้นรัฐบาลพิบูลสงครามจะต้องเลือกดำเนินนโยบายแบบใดแบบหนึ่ง สถานการณ์สงครามเป็นความท้าทายทางยุทธศาสตร์อย่างมีนัยสำคัญต่อรัฐบาลกรุงเทพในขณะนั้น และทั้งยังท้าทายต่ออนาคตและความเป็นไปของตัวหลวงพิบูลสงครามอีกด้วย ในสภาพเช่นนี้จะเห็นได้ชัดว่าผู้นำรัฐบาลไทยในขณะนั้นได้ตัดสินใจเลือกที่จะเป็นกลางในทางการเมืองระหว่างประเทศ โดยมีการออกประกาศนโยบายเป็นกลางในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และรัฐบาลหวังว่าการใช้นโยบายเป็นกลางจะทำให้ไทยไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเวทีระหว่างประเทศ แต่ในอีกด้านหนึ่งของการเมืองไทย ความท้าทายใหญ่ก็เกิดขึ้นจากการเคลื่อนไหวของขบวนการชาตินิยมหรือขบวนการเรียกร้องดินแดนคืน โดยมีผู้นำปีกขวาที่สำคัญ เช่น หลวงวิจิตรวาทการ และพันเอกประยูร วาทกรรมเรียกร้องดินแดนคืน ได้ขยายอิทธิพลทางความคิดในสังคมไทยอย่างมาก จนนำไปสู่การเดินขบวนของนิสิตนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในสภาพเช่นนี้คงต้องยอมรับว่าลัทธิชาตินิยมไทยได้ขึ้นสู่กระแสสูงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ขบวนการชาตินิยมไทยต้องการผลักดันให้สยามขยายดินแดน และผนวกดินแดนที่สยามต้องสูญเสียในยุคอาณานิคมกลับคืนสู่ขอบคันธสีมา แม้รัฐบาลพยายามหาลู่ทางตกลงกับรัฐบาลฝรั่งเศสในอินโดจีน แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในยุโรป และตามมาด้วยความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศส และการยึดครองของเยอรมนี รัฐบาลวีชีของฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะยอมรับผลของการเจรจาทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ส่งผลให้ปัญหาตามแนวพรมแดนสยามกับอินโดจีนของฝรั่งเศสปะทุขึ้น จนในที่สุดก็นำไปสู่การรบในตอนปลายของปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คงต้องยอมรับว่าหนึ่งในนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลพิบูลสงครามที่สำคัญก็คือการพาไทยเข้าสู่สงครามอินโดจีนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ไทยได้รับชัยชนะและได้ดินแดนคืนในแนวพรมแดนด้านตะวันออก แต่ก็ไม่ใช่การได้ดินแดนทั้งหมดคืน กระนั้นก็ส่งผลให้เกียรติภูมิของหลวงพิบูลสูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน และขณะเดียวกันชัยชนะในสงครามอินโดจีนก็ส่งผลให้สถานะของกองทัพบกในการเมืองไทยสูงขึ้นด้วยเช่นกัน จากการเปลี่ยนแปลงในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หลวงพิบูลสงครามก็ได้รับเลื่อนยศครั้งสำคัญให้เป็นจอมพล เมื่อสถานการณ์ในยุโรปทวีความรุนแรงขึ้น รัฐบาลไทยยังคงหวังว่าความเป็นกลางจะเป็นเครื่องมือในการรักษาผลประโยชน์ของไทยได้ดีที่สุด จนในที่สุดสงครามเริ่มขึ้นในเวทียุโรปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า และขยายตัวรุนแรงขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ภายใต้สถานการณ์สงครามเช่นนี้ คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ ผู้นำทางทหารอย่างหลวงพิบูลสงครามจะเลือกเดินในทิศทางใด คำถามนี้ได้กลายเป็นปัญหารูปธรรมเมื่อฝูงบินของราชนาวีญี่ปุ่นได้เปิดฉากโจมตีฐานทัพเรือของสหรัฐที่ฮาวายในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้า ร้อยสี่สิบเอ็ด สงครามโลกครั้งที่สองเกิดขึ้นในเอเชียแล้ว และในวันที่ แปด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รัฐบาลญี่ปุ่นขอผ่านแดนเพื่อส่งกำลังออกไปสู้แนวรบด้านตะวันตกของไทยไปยังพม่าและอินเดีย ค่ำคืนของวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้ยื่นข้อเสนอต่อรัฐบาลไทยโดยการขอเดินทัพผ่านประเทศไทยเพื่อไปโจมตีอังกฤษ และเขาแจ้งว่าญี่ปุ่นได้ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาแล้ว และเขาจะเข้าโจมตีพร้อมๆกัน ขออย่าให้ไทยขัดขวาง และญี่ปุ่นต้องการคำตอบจากฝ่ายไทย ภายในเวลา สองนาฬิกาของวันที่ แปด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ในขณะนั้นนายกรัฐมนตรีจอมพล ป. พิบูลสงครามออกไปตรวจราชการ การประชุมคณะรัฐมนตรีจึงเริ่มขึ้นอีกครั้งในเช้าวันที่ แปด ดังกล่าว และจบลงด้วยการตัดสินใจของครม.ยอมรับต่อข้อเสนอของกองทัพญี่ปุ่นที่จะขอผ่านแดนไทย โดยญี่ปุ่นจะประกันความเป็นเอกราชอธิปไตยและเกียรติยศของประเทศ จะได้รับความเคารพ และประเทศญี่ปุ่นจะร่วมมือกับประเทศไทยในการที่จะเอาดินแดนที่เสียไปคืนมา ท่าทีของรัฐบาลไทยในการยอมรับแต่เพียงข้อเรียกร้องในเบื้องต้นของญี่ปุ่นเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอีกไม่กี่วันถัดมา ดังจะเห็นได้ว่าในการประชุมครม.ในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม รัฐบาลจอมพล ป.เริ่มมีความคิดโน้มเอียงไปเข้าข้างญี่ปุ่นมากขึ้น โดยเฉพาะการตัดสินใจที่จะมีความร่วมมือทางทหารกับญี่ปุ่น ซึ่งเท่ากับเป็นการเปลี่ยนแปลงท่าทีเดิมของรัฐบาลไทย ดังจะเห็นได้ว่าในการประชุมครั้งนี้จอมพล ป.ได้กล่าวว่า เมื่อเราจะเข้ากับเขาแล้วก็เข้าเสียให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เขาคงเห็นอกเห็นใจเรา ส่วนการข้างหน้าจะเป็นอย่างไรผมทายไม่ถูก ถ้าร่วมกันแล้วญี่ปุ่นชิบหายเราก็ชิบหาย ถ้าญี่ปุ่นดีเราก็อาจชิบหายก็ได้ หรือถ้าญี่ปุ่นดีเราก็อาจจะดีก็ได้ หรือถ้าญี่ปุ่นดีเราอาจจะเป็นอย่างแมนจูกัวก็ได้ ไปในทางนี้จะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ จะเป็นอย่างแมนจูกัวหรืออะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่ญี่ปุ่น เป็นคำกล่าวของจอมพล ป.ในการประชุมครม.วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในระหว่างการประชุมครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีได้ออกไปพบกับทูตญี่ปุ่น และได้ลงนามความร่วมมือทางทหารระหว่างไทยกับญี่ปุ่น เมื่อกลับเข้าสู่ที่ประชุมจอมพล ป.ได้กล่าวว่าผมได้เซ็นไปแล้ว ผมไม่รู้จะทำอย่างไร อย่างที่เคยพูดกันมานี้ คือจะได้สู้ศึกไปตายดาบหน้า ดาบหลังไม่มีแล้ว ใจดีสู้เสือ เขาจะเอาอย่างไรก็เอา ผลจากการลงนามความร่วมมือทางทหารในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ถูกยกระดับขึ้นในทางการทูต เมื่อรัฐบาลพิบูลสงครามตัดสินใจกระชับความสัมพันธ์ญี่ปุ่นให้แน่นแฟ้นขึ้น โดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด รัฐบาลไทยได้ตัดสินใจลงนามในกติกาพันธไมตรีไทยญี่ปุ่น และในความตกลงนี้มีพิธีสารลับแนบท้ายไว้ด้วย ซึ่งทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยได้ให้ปากคำต่อศาลอาชญากรระหว่างประเทศที่กรุงโตเกียวในช่วงหลังสงครามว่า ความตกลงลับมีสาระสำคัญว่าญี่ปุ่นจะช่วยให้ไทยได้ดินแดนเดิมคืนจากอังกฤษ และไทยสัญญาจะช่วยญี่ปุ่นกรณีสงครามที่เกิดขึ้นกับฝ่ายตะวันตก ซึ่งความตกลงในกติกาพันธไมตรีนี้ก็คือการเข้าร่วมเป็นพันธมิตรทางทหารระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอย่างชัดเจน และอีกหนึ่งเดือนกับสิบห้าวันต่อมา จอมพล ป. พิบูลสงคราม ประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐ สถานะของประเทศไทยจึงไม่ใช่เป็นเพียงพันธมิตรทางทหารกับฝ่ายอักษะเท่านั้น หากแต่ยังมีสถานะสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรเกิดขึ้นอีก ด้วยรัฐบาลพิบูลสงครามพาประเทศไทยเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองอย่างสมบูรณ์แบบ โดยการประกาศว่า ได้มีสถานะสงครามระหว่างประเทศไทยฝ่ายหนึ่งกับบริเตนใหญ่และสหรัฐอเมริกาอีกฝ่ายหนึ่ง ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เป็นต้นไป อย่างไรก็ตาม ในการประกาศสงครามครั้งนี้ จอมพล ป.ในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการก่อนแล้ว หลังจากนั้นจึงได้ส่งให้คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ลงพระนามและลงนาม ซึ่งคณะผู้สำเร็จมีทั้งสิ้นสามคน แต่ลงนามจริงเพียงสองท่านเท่านั้น คือพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ ทิพอาภา และพลเอกเจ้าพระยาพิเชนโยธิน ส่วนอาจารย์ปรีดี พนมยงค์อยู่ต่างจังหวัด แต่ได้อ่านประกาศเป็นสามคนให้ครบองค์คณะ เพราะเกรงว่าจะไม่ทันเวลาเที่ยงของวันนั้น ในการประกาศสงครามครั้งนี้ ได้ส่งคำประกาศให้แก่สถานกงสุลสวิตเซอร์แลนด์ประจำกรุงเทพ ในฐานะผู้ดูแลผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและอังกฤษในไทย เพื่อแจ้งสถานะสงครามให้แก่รัฐบาลของประเทศทั้งสองทราบอย่างเป็นทางการ สำหรับในส่วนของการต่อต้านญี่ปุ่นนั้น อาจารย์ปรีดีได้กล่าวว่าเริ่มกระทำตั้งแต่วันแรกที่ญี่ปุ่นเข้ามาในเมืองไทย และต่อมาได้ชักชวนเพื่อนฝูงบุคคลที่สนิทสนมให้เข้าร่วม โดยเมื่อรัฐบาลจอมพล ป.ตัดสินใจเปิดบ้านให้ญี่ปุ่นผ่านแดนในวันที่ แปด ธันวาคม อาจารย์ปรีดีได้เล่าย้อนหลังว่าเมื่อข้าพเจ้ากลับถึงบ้านแล้ว ก็พบเพื่อนหลายคนที่มาคอยอยู่ เพื่อนที่มาพบนั้นก็ได้ชี้แจงถึงความรู้สึกของตนเอง และของราษฎรส่วนมาก ที่ได้ประสบพบเห็นภาพที่กองทหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทหารต่างด้าวได้เข้ามารุกรานประเทศไทย เมื่อได้รับปรึกษาหารือกันพอสมควรแล้ว ผู้ที่มาประชุมวันนั้นก็ได้ตกลงพลีชีพเพื่อชาติ เพื่อกอบกู้เอกราชอธิปไตยสมบูรณ์ของชาติไทย เพื่อการนั้นจึงตกลงจัดตั้งองค์กรต่อต้านญี่ปุ่นขึ้น และในขณะเดียวกัน นักศึกษาและประชาชนไทยในสหรัฐและยุโรปได้ร้องขอความสนับสนุนจากฝ่ายสัมพันธมิตร ในการจัดตั้งองค์กรต่อต้านญี่ปุ่นขึ้นเช่นกัน โดยมีชื่อเรียกว่าขบวนการเสรีไทย ผลจากการเคลื่อนไหวของนักศึกษาและประชาชนในสหรัฐอเมริกาทำให้ช่วงประมาณเดือนเมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รัฐบาลอเมริกันจึงยอมให้ทูตไทยคือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชขอเบิกเงินมาใช้ได้ตามปกติ ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของหน่วยเสรีไทยในอเมริกา และองค์กรจัดตั้งนี้ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ จนในที่สุดได้มีการจัดตั้งกองทหารอาสาเสรีไทยขึ้น ในอีกด้านหนึ่งของยุโรป ขบวนการเสรีไทยถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง และต่อมาในเดือนสิงหาคม รัฐบาลอังกฤษก็ประกาศรับเสรีไทยเข้าฝึกวิชาทหารเบื้องต้น ต่อมากองกำลังชุดนี้จึงเดินทางถึงอินเดียในเดือนมกราคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โดยเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลัง หนึ่งสามหก ของอังกฤษ โดยมีวัตถุประสงค์ในการส่งกำลังพลเข้ามาปฏิบัติภารกิจต่อต้านญี่ปุ่นในไทย จนกระทั่งสิงหาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชุดปฏิบัติการหน่วยแรกของเสรีไทยสายอังกฤษจึงถูกส่งออกมายังประเทศไทย หลังจากนั้นต่อมาอีกราวสองเดือน ชุดปฏิบัติการหน่วยแรกของเสรีไทยสายสหรัฐก็แทรกซึมเข้าสู่ประเทศไทยได้สำเร็จ ในการแทรกซึมเข้าสู่ประเทศไทยจากทั้งสายสหรัฐและอังกฤษเช่นนี้ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากตำรวจไทย ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพลตำรวจเอกอดุล อดุลเดชจรัส รองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น กรมตำรวจได้ถูกแปลงให้เป็นเซฟเฮาส์ของเสรีไทย ซึ่งต้องยอมรับว่าหากปราศจากการตัดสินใจที่จะต่อต้านของหลวงอดุลแล้ว กำลังพลเสรีไทยจากต่างประเทศที่ถูกส่งเข้ามาอาจจะประสบความเสียหายอย่างมาก และอาจจะมากกว่าที่เราคิดถ้าชุดปฏิบัติการถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจไทย และต้องส่งมอบผู้ถูกจับกุมให้แก่ฝ่ายทหารของญี่ปุ่น ปฏิบัติการของหลวงอดุลและเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยในการต่อต้านญี่ปุ่นครั้งนี้มีนัยสำคัญต่อการรักษาชีวิตของเสรีไทยหลายๆนาย อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่าฝ่ายสัมพันธมิตรไม่รับรู้ว่าขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นในไทยก่อตัวขึ้นตั้งแต่กองทัพญี่ปุ่นเหยียบย่างเข้าประเทศไทย แม้ผู้นำคนสำคัญอย่างอาจารย์ปรีดีจะพยายามอย่างมากในการหาทางติดต่อกับฝ่ายสัมพันธมิตร แต่ดูจะไม่ง่ายเลย ชุดติดต่อจึงถูกจัดตั้งขึ้นสี่ชุด โดยชุดแรกเริ่มออกเดินทางไปจีนตอนต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งก็หายสาบสูญไปทั้งชุด ชุดที่สองคือนายจำกัดพลางกูล เดินทางไปจุงกิงในเดือนมีนาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม แม้จะเดินทางถึงจุดหมายสำเร็จ แต่ด้วยปัญหาการเมืองภายในของไทย ชุดนี้ถูกปล่อยอย่างโดดเดี่ยว ท่ามกลางความระแวดระวังของจีน จนต่อมานายจำกัดปลางกูลได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ชุดที่สาม ออกเดินทางไปจุงกิง เดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยสี่สิบสาม มีนายสงวนตุลาลักษณ์และนายแดงคุณดิลก จนในที่สุดด้วยความช่วยเหลือของเสรีไทยสายสหรัฐหม่อมหลวงขาบกุญชร บุคคลทั้งสองจึงสามารถเดินทางไปติดต่อกับรัฐบาลอเมริกันที่วอชิงตันได้สำเร็จ และชุดที่สี่ มีนายถวิลอุดลเดินทางไปจุงกิงเดือนกันยายนปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เพื่อติดต่อกับรัฐบาลจีนของประธานาธิบดีเจียงไคเชก ผลจากการที่ชุดติดต่อที่สามประสบความสำเร็จในการเดินทางไปจนถึงวอชิงตันนั้นทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรรับรู้ว่ามีกระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นเกิดขึ้นจริงภายในประเทศ และขณะเดียวกันก็เริ่มการติดต่อประสานงานระหว่างเสรีไทยภายในและภายนอกประเทศอย่างแท้จริง ต้องยอมรับว่าแม้กระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นจะเกิดขึ้นในประเทศตั้งแต่กองทัพญี่ปุ่นเข้าไทยในเดือนธันวาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด และกระบวนการในต่างประเทศเกิดขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง แต่กว่าจะติดต่อประสานงานกันได้ก็ตกราวกลางปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าปัญหาดังกล่าวเป็นผลจากความขัดแย้งทางการเมืองภายในของไทยเอง และอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาทิศทางนโยบายทางยุทธศาสตร์ต่อประเทศไทยที่แตกต่างกันระหว่างอังกฤษกับสหรัฐ อันทำให้เกิดท่าทีและการปฏิบัติต่อปัญหาไทยที่แตกต่างกันอย่างมากในหลายกรณี แต่สุดท้ายแล้วสงครามโลกครั้งที่สองในเอเชียก็ยุติลงจากการโจมตีโดยอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ โดยรัฐบาลญี่ปุ่นยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไขต่อรัฐบาลสัมพันธมิตรในวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และในวันที่ สิบหก สิงหาคม รัฐบาลไทยประกาศสันติภาพเพื่อบ่งบอกถึงการสิ้นสุดสงครามระหว่างไทยกับประเทศคู่สงคราม และถือว่าการประกาศสงครามของรัฐบาลพิบูลสงครามนั้นเป็นการกระทำอันผิดจากเจตจำนงของประชาชนชาวไทย และฝ่าฝืนขืนขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและกฎหมายบ้านเมือง หรือกล่าวได้ว่าการประกาศสงครามของจอมพล ป.เป็นโมฆะ และน่าสนใจว่าคำประกาศการเป็นโมฆะกรรมเช่นนี้มาจากคำแนะนำของฝ่ายสัมพันธมิตรอันเป็นผลมาจากการปฏิบัติการของบรรดาเสรีไทยในการต่อต้านญี่ปุ่น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ